สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ตาเอ๋ไอ้อิสระพลังมด ออกมาเผยความจริงว่า งานบวงสรวงไอ้งูผีห้าท่อน ในวันที่ 10 ธันวาคมที่จะถึง อลังการงานสร้างมาก แต่ไอ้พลกับนางแต๋นไม่ได้ควักสักบาทนะจ๊ะ นางรำ 999 คน จำนวนเงิน 200,000 กว่าบาท ไอ้อิสระเป็นคนไปถลุงเงิน FC มาแล้ว ตอนแรกจะหานางรำตั้ง 2,000 คน มาถึงไฟแสงสีเสียง นางแต๋นจัดใหญ่เต็มระบบ ราคาแสนกว่า ไอ้อิสระก็หา FC ใจบุญเป็นคนจ่าย จ่ายมัดจำไปแล้วประมาณ 3-4 หมื่น ยังเหลืออีกแสนกว่าๆ ก่อนวันที่ 10 จะมีหมอลำด้วย ไอ้นะฮีเป็นคนจ่าย และก็ FC คือนางแต๋นสบายกระเป๋า แต่เตรียมรับตังค์อย่างเดียว เพราะมันทั้งสองคือจำเลยรักของ FC ไอ้อิสระพูดว่า งานไม่ได้เน้นอะไร แต่จะเน้นความยิ่งใหญ่อลังการไว้ก่อน เสริมบารมีให้กับไอ้พลกับนางแต๋น แสดงว่าไอ้จิตไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใด ไม่มีใครศรัทธา แต่ทำเพราะหลอกเงินจาก FC แล้วทำให้ไอ้พลกับนางแต๋นดูเป็นผู้มีบารมี ไหนจะโรงทานก็หา FC ไว้เป็นเจ้าภาพทุกอย่าง นางแต๋นไอ้พลไม่ควัก เป็นเจ้าของที่ เป็นเจ้าภาพอยากจัดงาน แต่เงินไม่กระเด็นออกจากกระเป๋า พอไอ้อิสระได้พูดแบบนี้ไปแล้ว ไอ้ปากเป๋ที่อยากเป็นผัวนางแต๋นได้ยินได้ฟังเกิดความไม่พอใจ ออกมาไลฟ์สดด่าไอ้อิสระ ฮ่าฮ่าฮ่า กัดกันเอง ไอ้อิสระก็ออกมาโต้แบบข้างๆ ขู่ๆ เริ่มจะไม่ลงตัวลงรอยกัน ไม่ชอบขี้หน้ากันล่ะ ระหว่างขี้ข้ารอบนอก กับขี้ข้าในดงดอก เห็นไหมพวกแกจะจัดงานอะไร ต้องใช้เงินจ้างคนมา ถ้าไม่ใช้เงินจ้าง ก็คงไม่มีหมาตัวไหนมาหรอก มีหนำซ้ำ ทุกอย่างต้องลำบากกระเป๋าเงิน FC สรุปคนที่กระจอกคือพวกแก กรี๊ด ไอ้พลกระจอก นางแต๋นกระจอก ฮ่าฮ่าฮ่า เรามาต่อกันที่ทางด้านของป้าถอนกันต่อนะคะ โดยป้าถอนได้ออกมาฟาดกับนายชัยพล จากประเด็นที่นายชัยพลได้พูดถึงลูกสาวของป้าถอน ที่บอกว่าป้าถอนนั้นอยากได้ลูกเขยเป็นเจ้าหน้าที่ เอาเป็นว่าเราไปรับฟังบางช่วงบางตอนที่ป้าถอนได้มีการฟาดกับนายชัยพลกันเลยนะคะ
กับหนูนะหนูเกรงใจเพราะว่าหนูไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้คุณแม่หนูพูดอย่างนี้หนูพูดทุกครั้งที่เขาเสนอสร้างให้หนูน่ะ มีหลายคนติดต่อมาน่ะแต่ไม่รู้แต่ก็มันเป็นบุญของหนูไง ดีแล้วแหละหนูไม่ได้ไปด้วยหนูก็ไม่เสียใจหรอก พวกเราเจ้ารวยก็ให้รวยไปเนาะน้องแก้ว Channel เนาะ ฝากช่องน้องแก้ว Channel ด้วยเด้อค่ะแล้วก็ฝากช่องพี่คนช่วยคนนำเด้อค่ะเด้อ ค่ะอันนี้หนูก็จะเล่าจากใจของหนูนะหนูไม่ได้ใส่ร้ายใครนะ เขาหาว่าลูกหนู ไปได้แฟนตำรวจอะไรนะหนูไม่รู้เรื่องเลยนะคะอย่ามาก้าวก่ายลูกหนูน้องมิ้นไว้หน้าเจ้านะน้องมิ้นไม่เคยเอ่ยถึงพวกเจ้าเลยแล้วเจ้ามาปู้ยี่ปู้ยำลูกหนูทำไมถ้าเจ้าเป็นผู้ใหญ่ดีน่ะ ลูกหนูไม่เคยแตะพวกเจ้าเลยนะ นิสัยเสีย หาว่าไอตอนเข้ากรุงเทพนี่มีคนโทรมาบอกหนูหนูไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยหนูก็ ตอนนั้นหนูขุดมันอยู่เนาะ ช่างกล้าพูดคนอะไร อันนี้แหละเนาะเขาบอกว่า เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นสุดยอดหนูก็เพิ่งจะเคยเห็นตอนจนนะทำไมไม่พูดใส่หนูอย่างนี้ไง หนูอยากให้เจ้าพูดใส่หนูตอนจนน่ะ เจ้าจะมีที่อยู่ไหม จำได้ไหมวันนั้นน่ะที่นอนอยู่เปแล้วต้นมะรุมหนูอยู่ตรงนี้น่ะ ครอบครัวเจ้ามานะมาบอกฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะน่ะ คิดได้ไหม สวัสดีค่ะแม่หวานใจ เสียดายเสียดายวันนั้นนะหนูเสียดายนะคิดถึงวันรวยกับวันจนน่ะหนูเสียดายมากเลย หนูทำด้วยความเต็มใจเหนื่อยหนูไม่ได้เหนื่อยนะแม่ หนูช่วยเหลือทุกคนหนูไม่ได้กลัวนะว่าหนูจะตายหนูจะเหนื่อย หนูไปด้วยใจ ถามว่าหนูชวนไปไหมเพราะว่าไปกับน้องๆใช่ไหม มีหมายมาเนาะหมายนักข่าวมาเนาะ แม่ไปบ้านนั้นบ้านนี้นะแต่เขาน่ะไม่เคยชวนแล้วเขาหาว่าหนูชวน พอหมายมาหานักข่าวเพราะว่านักข่าวอยู่กับหนูก็มีพวกหนูเป็นชาวบ้านไงถ้าเราไม่ช่วยนักข่าว แล้วใครจะช่วยหาว่าหนูไปเอง หนูก็ไปจริงๆเพราะว่านักข่าวอยู่บ้านเราเราก็ต้องช่วยเขาถ้าเราไม่พาไปเขาจะไปได้ยังไงเพราะเราเป็นเจ้าของพื้นที่ ใช่ไหม พี่ ค่ะ ส่วนคดีสองสองอะไรนะ288นะ ไม่ต้องเอามาแบ่งหรอก เพราะว่าเราไม่รู้เรื่องกับพวกคุณไงจะเอามาแบ่งพวกเราทำไม ของนั้นเราก็ไม่ได้อยากได้ เออ เราไม่ได้ไปทะเลาะไปเลวเอาเนาะคุณปู่ แล้วจะมาให้หนูไปรับ288ด้วย โอ้ย บ้าหรือเปล่า เอาสมองส่วนไหนคิด สวัสดีค่ะแม่มันธนา ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะแม่แม่ที่เข้าใจนะคะ คนที่ไม่เข้าใจก็ปล่อยเขา หนูก็อยากมาพูด ค่ะ ค่ะ ขอบคุณเด้อแม่นานะคะ ขอบคุณแม่แม่ทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจนะ หนูก็ไม่เคยย่อท้อนะแม่ ใครให้อะไรหนูก็เอาหมดแหละ ก็เขาให้เราเนาะ เออ ก็ขอบคุณที่แม่แม่ให้หนูมาทุกสิ่งทุกอย่างนะแม่ เห็นไหม เขาพูดน่ะ FC เป็น YouTube เป็นร้อยช่องน่ะ เออ โอ้ย หนูก็บอกถ้าน้องไม่บอกให้หนูไปยื่น หนูก็ไม่ยื่นหรอก หนูก็รู้อยู่ จักดูไม่ออกเลย ความรู้สึกหนูวันนั้นหนูมีแต่น้ำตาน่ะทำไมเขาเป็นแบบนี้ ตามก็เถอะแม่ เพื่อนหนูก็ได้ไม่ได้หมดแล้วแหละเหลืออันนี้เพื่อนใหม่นะที่อยู่นี่ หนูก็อยู่กับตามอกไม่เป็นไรตามอกยังให้กำลังใจหนูอยู่ ค่ะสวัสดีค่ะพี่นางน้อยสวัสดีค่ะป๋าสวัสดีค่ะแม่อัมภัยแม่ชุรีพร ค่ะ ความจริงก็คือความจริงแหละ สวัสดีค่ะพี่สาวมาม